มาครับสวีดัสสวัสดีครับวันนี้วันอาทิตย์ ว่างนะครับอยากกินไก่ ไก่นึ่งครับ แล้วก็เดี๋ยวทำทอดมันหัวปีหน่อยเมื่อวานไปโบราณ เก็บมาสองลูก สามลูกกับสี่ลูกแล้วให้เขาไปด้วย พริกแกงก็ไปซื้อมาครับวันนี้ไม่ได้ทำครับ ช้าไม่เวลาได้ตำกินจิ้มซีฟู้ดผักในตู้เย็นมีอะไรก็ใช้นั้นไปครับ เดี๋ยวมากินด้วยกันครับ เดี๋ยวทำแป๊บหนึ่ง ใส่หม้อนึ่งครับ ใส่หม้อนึ่งแบบนี้ ตัวนี้โลสองร้อยยี่สิบบาท ไก่สดไก่เป็นนะครับ ไก่ไทยแต่ผิวมันไม่ค่อยสวย ไม่ไรละเดี๋ยวก็รู้ เดี๋ยวขอตัวทำแป๊บหนึ่งครับ เอาละครับ เตรียมของเสร็จอะไรเสร็จครับ ทอดมันอยู่ ทอดมันหัวปีครับ ไก่นึ่งเราก็เรียบร้อยครับแต่ว่า ว้าวอบไปก่อน แตกหมดเลยครับ มันร้อน สุกแล้วครับ ไอ้ดำๆไม่ใช่ข้นนะไม่รู้มันผิวมันเป็นยังไงก็ไม่รู้ เดี๋ยวค่อยไปดูกันอีกทีเดี๋ยวขอทอดมันก่อนเดี๋ยวไหม้ โอเคครับเรียบร้อยครับ ต้มเสร็จเรียบร้อยครับทอดมันเรียบร้อยครับ นี่ครับ อันนี้ลูกสาวแต่งจานจัดไอ้นี่ครับถ่ายรูปส่งครูไป ทอดมันหัวปีครับ
ตายจะตายแล้วจะ
แล้วก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดครับ ที่เตรียมไว้เมื่อกี้ ผักไม่มีอะไรครับรื้อในตู้เย็นมามีแตงกวา อันนี้หัวปีเอาตัดเศษมานิดนึงแต่ที่ทอดนะเป็นหัวปีสดเดี๋ยวเรามากินผมชอบกินหัวปีสดใส่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดครับ ต้นหอมครับ
โอ้โหบอสเอียงแล้ว
ต้นหอมเอาลวง มีผักอะไรก็ใครแล้วแต่นะแล้วแต่แล้วแต่กินครับ มันไม่มีผักอะไรแล้วก็มีกระเทียมสด กระเทียม กระเทียมสด เนี่ยไก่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 
ไม่ไหวแล้วไอ้
อ่อนนะไก่บ้านเอามานึ่ง
เฮ้ยมันสองอาชีพจังวะ
เละหมดเลยครับนึ่งแหกหมดเลยครับ อันนี้มันมันจะน้อยนะมันมันมันจะน้อยกว่าไก่ที่เขาไปทำ ข้าวมันไก่ แต่ตอนผมนึ่งอ่ะไม่ใส่เครื่องไม่ใส่เลยนะต้องเอากินไก่อย่างเดียว แต่เอาไก่ใส่ชามแล้วก็น้ำน้ำจากตัวมันที่เราได้มาครับ
นี่มาตีอะไรแค่
นี่น้ำมันออกมาจากตัวมันนะ แล้วก็ตะเลงเลย เล่นอะไรก่อน เออแล้วก็ชงน้ำมะตูมกินครับ มันน้ำมะตูมอุ่นๆนะไม่กินน้ำมะตูมเย็นครับเนี่ยน้ำมะตูม <coughs> เอาตับไก่ก่อนเลย มันอะไรร่วง
เออเออ
บ้านนี้ลูกสาวเยอะ ผมลูกผมแม่เต็มไปหมด อืม จบอย่างนี้เลยครับ
ไม่ทันแล้ว
ทำกินเองคุ้ม ร้อยยี่สิบตัวนี้โลสอง
เอ้ยเข้าสุด โอ้เพื่อนพูดละ มัน
งานกินไก่ทั้งตัวต้องเป็นงานมือครับ
เพื่อน แหมพอ พอ
วันหยุดนะใครอยู่บ้านว่างๆแนะนำ
บอกพอบอกว่าตีบอสแอดมินนะ
ไม่มีอะไรยากครับสมัยนี้
มากันเต็มเลย แหมพอถ้าตีบอสเลเวลเก้า
ง่ายสุดครับ
หนึ่งพันเก้าร้อยก็ไม่ตีกัน
นี่
ตายแล้วกู
ไม่อยากเสียตังค์แพงต้องทำกินเองครับ หยดไหมเอ่ย
จะแตะนี่
เลอะเทอะครับวันนี้ว่าอาทิตย์หยุด เลอะเทอะอยู่บ้าน รอเข้าไปครับช่ำๆครับ นี่น่องเลยครับช่ำๆครับ
พวกมึงตีอะไรกัน ตีบอส
หวาน นี่กูด ครับ นุ่ม กินแบบนี้ต้องเป็นงานงานมือครับงานเลอะ อืม ร่วงหมดแล้ว อืม นุ่มสะใจ
ถ้ามันยากถามก็แจ้งถึงครูอาจารย์ก็ครู
ตอนนี้ผมกินอยู่ในตอนนี้
บอกว่าเออใช่
เที่ยงครึ่ง
เดี๋ยวพาลง
กำลังห้วยแล้วเวลานี้
เทียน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 
เสียงสด
ไม่เรื่อง ตะลุมบอล ตะลุมบอล
ใครชอบผักอะไรมีผักอะไรก็เอาตามนั้นครับ ผักสดอะส่วนใหญ่ผมกินได้หมด เหลือจ้อยของหัวปี ทอดมันไปซะส่วนใหญ่ นี่เลย อืม
มี
โคตรมัน
ด้วย ถ้าเรา ทำเอ็ม เอ็มมารีสอร์ท
อันนี้ใหญ่กว่าเพื่อนเลยซิกเนเจอร์
เฮ้ยได้ไอซุ
แต่ว่า แล้วก็มีหัวปีมีแต่แป้ง ไข่เครื่องแกง
อ๋อ แล้วไอซุเราก็ต้องทำ มันอยู่ไหนเนี่ย
เอามาหัวปีเป็นไม่หมดนะเดี๋ยวกินกันหลายคน อืม ไม่ร้อนแล้วแหละลงมาตั้งนานแล้ว
เอ็มมามันบินได้เหรอ
ลงมาพักใจแล้ว ไม่ไม่ไม่มีน้ำจิ้มนะ กินแพ้น้ำจิ้มน้ำจิ้มไก่อะไรพวกเนี้ย
อ๋อเฟซ ครับ
น้ำจิ้มที่เขากินกับทอดมันเยอะ ไม่ได้เลย
ทำไมมันเฟซเลยวะ
ทอดมันหัวปีทำไม่ยากครับ เปิดดูอะตามช่องใน ยูทูบ อะ เรียบ
เราไม่ได้อยู่สองตัวเราอยู่สองทหาร
มันก็แล้วแต่สูตรเราว่าเราทำยังไง
เปลี่ยนใหม่
ว่าเราจะเอา
มันตีได้
ทุกวันนี้ไม่รู้อะไรก็เปิดเข้าอินเทอร์เน็ตครับ
มันตีได้ แต่ทหารอยู่พวกเดียวกันนะมันตี
เพลิน แต่เนี่ยผมไม่เปิดเพราะว่า ผมกินมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว
อืม
นุ่มๆหอมๆ ถ้าใครใส่แป้งเครื่องแกงไม่มีอะไร ใครอยากจะใส่อะไรก็ใส่เลย อร่อย ทำกินเองคุ้มกว่าครับ แต่ต้องแล้วแต่โอกาสเนาะ บางทีก็
ดูอะไร
ถ้าเราเดินทาง
แน่รู้แล้วว่าจะได้ข้างไหน
เราก็ไปอุดหนุนที่อื่นเพื่อให้เศรษฐกิจขับเคลื่อนครับ
เป็นจริงเกิน
แต่ไม่เดินทางก็อยู่บ้าน ทำได้หลายอย่าง
จะได้ข้างเหลือคน เฮ้ยทำไมโทนี่ได้สามคนโทนี่มีสาม
เรื่องง่ายสุดเลย
ชนะข้างเหลือคน
น้ำจิ้ม ผักไก่ จบข่าว ง่ายจัดแล้ว
ต้องกินไอซุนะ
ราคาไม่แพงเลยผมคิดว่าตลาดทั่วไป ไม่ว่าอยู่ภาคไหนนะมันก็น่าจะประมาณนี้แหละไก่ไทยไก่บ้านไก่ข้าวอะไรพวกนี้มันก็จะ
เนี่ย
แต่อันนี้มันจะไม่เหนียวอ่ะ
ข้างหลังไป ข้างหลังมีพระองค์อยู่
แต่ไก่เหนียวก็ดีแบบนะแล้วแต่
คือชื่อคือ
ของเราของชอบแบบเนี้ย นึ่งแป๊บเดียว แล้วก็
ข้าหัวสอง
กัดเลย แล้ว
เห็นเปรี้ยว สองพันห้าร้อยเลย
รสกับน้ำมะตูมน้ำมะตูมไม่ใส่น้ำตาลเอไม่ใส่น้ำตาล
เองวาร์ปได้แล้วเหรอเองใช้ช่องวาร์ปอะ
ขออนุญาตแป๊บนึง
นี่ไงนี่ไงมันอยู่นี่
ไม่ได้ว่าหันหลังมาแล้วก็นี่เลยหม้อข้าวครับ
นี่กู ได้ได้
จัดดีกว่า
โอ้ไม่เปิดทีทีจะต่อ เรียกกูที
ให้มันลวกปากกันไปเลยทีเดียว ทิชชู่ งานนี้ต้องมีทิชชู่มีน้ำนะเอาจริง อืม
ทำไมเซิร์ฟมีแค่ห้าคนเลยวะ
ไป
กูตีบอสเป้าตีบอสตีบอสบอสบอสช้างบอสช้าง
ต้องแบบนี้นี่
เนี่ยคุ้มนะคะ บอสช้างตีบอสช้าง
เนี่ยเหลือน่องครับ
เออ
อือ
อืมอืม
เนี่ยใส่เนื้อน่องกับข้าวร้อนๆครับ
เอ้าไม่รู้ ช้างแต่ช้างเลยทำไมไม่ใช่คนไทย
อืม โอ้ยมันจะกินได้ไหมเนี่ยร้อน ตักไปกับข้าวครับผม เออ ใส่ตรงนี้เลยครับ
skill หนึ่ง skill สอง skill
เป่ามันกลัวแหก โอ้ อืม อืม
หมัดไฟฟ้าทำยากแต่ว่าอยากทำมากเลย
อืม อืม
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า
เอ็งฆ่ามันไปก่อนนะเดี๋ยวไปเอาหมัดไฟฟ้ามาดีกว่า เดี๋ยวค่อยฆ่ามันตายนะ
อืม คำนี้ไม่สุภาพไม่อะไรขอโทษครับ
เดี๋ยวไปเอาหมัดไฟฟ้าแป๊บ อยากทำ
อืม
เห็นแล้วมันดูเท่ดี
หวาน ข้าวร้อนๆข้าวสวยร้อน
อย่าให้มันตายนะอย่าให้มันตาย โหเราแค่สามร้อยหกสิบล้านเอง
อืม อีกคำหนึ่ง
ไหน เดี๋ยวเราไปจุดมา
โอ้ย บุบบับครับไปทำกันดูครับ
ไหนวะ
ง่ายครับใครหยุดวันหยุดว่างๆนะคุ้มนะ แต่เนี่ยจริงๆผมกินไม่หมดหรอกเดี๋ยวกินหลายคนครับ
เออ สามห้าล้าน
ลูกสามคน อืม
โอ้โหได้แค่หนึ่ง ไปฟาร์มแล้วเราฟาร์มก่อนเลยนะ
ทอดมัน
เราเวลพอแล้ว
มันเค็มเผ็ดนิดๆโปะข้าว
อ๋อกูกู ไปตีบอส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 เลเวลหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแต่เองอย่าเพิ่งตีนะเราไปถึงก่อน
อืม ข้าวร้อนๆ อืม
เราไปถึงไกล เฮ้ยบอสร้อยเวล ร้อย พันดิพันเก้าร้อยห้าสิบ
อืม
ตีไปตีไป โค้ด ก็เลยแบบ
ไม่อ้วนได้ไง
ก็ไอ้แบบนี้แหละที่เราบอกว่า
ตรงนี้
แหมพอนี้นะตีกันใหญ่เลยพอบอกว่าบอส บอสร้อยเก้าสิบพันเก้าร้อยเก้าสิบหกนะ ที่ไปตี ไปตีแอดลิง ลิงหมู
อืม อืม
สงสารแอดมินเขาอะ
อืม
อย่าเพิ่งตีจนมันตาย
ผักตรงนี้แหละ ใครชอบอะไรเติมเลยครับ เนื้อหมดผักสด ของดีมีประโยชน์
มาแล้วเนี่ยเราเราไม่ได้ใช้ของคุ้มเราเล่นอะไร
อืม อืม
เราก็ไปไม่ดื้อ
อืม อืม จำนำมาตรงแล้วก็นี่อันนี้หวานจริง
โอ้ยเราคือกว่าจะตายมาตั้งนานกี่นานเหอะเธอ หมัดไฟฟ้ากี่มา
เห็ดบอมลุง
ช็อตปะ
น้ำไก่ครับ
จะช็อตดิ
ที่ต้มที่เรานึ่งเราเอาไก่วางไปในชามแล้วก็ นึ่งแล้วน้ำมันไหลลงไป
เราช็อตแล้วจะแปลงร่าง
อยู่ในชามแล้วก็มันได้มาแค่นี้ ไม่ใส่เลยนะไก่ทาเกลือนิดเดียว
ไม่
ไม่ใส่เลย
ไม่รออะไรล่ะ มันยังไม่แปลงร่างเลย
อืม ผมว่าหลายคนมีคนที่ชอบทำเนี่ยที่ชอบกินน้ำไก่ทั้งวัน
มันไม่แปลง ช็อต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 
อืม อืม
ตุ้มบู
หวานมาก หวานน้ำไก่
อะไรเนี่ยที่ไหนถึงร่างได้ ราคาก็ไม่ถูก
อืม
เนี่ยมันที่แปลงร่างสององค์
มันก็มีบุญนี่กินกับได้ทุกอย่างนะกินกับข้าวเปล่าก็ได้ เอามะม่วงมาจิ้มอะไรเนี่ยผักเนี่ยก็จิ้มเลยก็กินได้เลย
ก็เหมือนกับเราตีกันตี
คนชอบไหมผมชอบซีฟู้ด
ที่เอซีบอกว่าขอ
ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นของทะเลแล้วกินซีฟู้ด
ขอตามมาเราก็ตี
เติมได้หมด
บอสเลือดเขียวอยู่
ทุกวันนี้ไม่มีสูตรที่มันแน่นอนครับ ไม่มีอะไรตายตัว เราอยากรู้อะไรเราทำครับ
นี่ไงถึง skill แรกมาก็เปิดโดน
มันเป็นกฎหมายพอไม่เดือดร้อนคนอื่นพอ
เรารู้แล้วมันให้ข้อหาตัวเองไม่ได้ ไม่รู้ชอบเปิดใกล้ๆมันอะแล้วมันก็ตายมันก็
อันนี้แผ่นใหญ่เกินเดี๋ยวไว้ค่อยโซโล่จริง สมาชิกเราเริ่มจะต้องให้เวลาแล้วเริ่มที่วัน แหกเลยครับ ข้างในหัวปีทั้งนั้นนะ
ไม่แปลงร่างก็ได้ไม่แปลงร่าง ในร่างเก่าๆ
อืม
สวัสดีค่ะ
เลอะเทอะของจริงครับ แบบนี้
เอ้ยบอสโดนแล้ว
เลอะเทอะไปหมดเลยจำไม้จำมือจำขาจำแข้ง
ให้บอสไปเรียนอีก
โอเคก็นี่ครับอย่างที่บอกไปครับ
เห็นมีอยู่ไม่ลง
แต่แต่ถ้าเราเลี้ยงไว้เองก็ได้นะ มาปาดคอเองอะไรเองอันนี้ผมไป เอามาจากตลาด เพราะว่ามันก็ง่ายดีอะสะดวก เข้ามาเราก็ทำอย่างอื่นครับ
มันมันปล่อยมันปล่อยเอ้ยบอสมันอยู่แล้ว
ทำอย่างอื่นก็คือ ก็เนี่ยทำน้ำจิ้มทำล้างทำนึ่งทำต้ม แล้วแต่บางที่นะเยอะแยะเลยที่เขาทำแบบใส่เครื่องดับกลิ่นมั่งอะไรมั่งก็แล้วแต่คนชอบครับ
อุ้ย
อยู่ที่เราล้วนๆเลยครับ ลองทำกันดูครับ เอาตามเอาตามใจปากเรา เราชอบหนังแบบนั้น
ฟาร์มดีกว่า ฟาร์มจะได้เก็บตังค์แล้วก็ไปหาเงิน
อร่อยอร่อย ไม่มีอะไรครับผมใช้สาระเลยเจอตามชื่อช่องครับ
แล้วสองร้อยสิบเรามีสองหมื่นสิบนี้
แล้วซัดต่อ
ใช่เขาเคยมีนะ
ห่วยข้าวไม่พอเดี๋ยวเราจะต้องทำทำเล็กๆต้องทำ
ไม่อยากไป
อืม
โอ้โห ฟาร์มมากเลย ทำไมจะเอาสิบนี้มาทำอะไร
มัวต่อ
อายุเท่าไหร่
เดี๋ยวไปตัก แบ่งกินกันในบ้านทั้งหมดคนเดียวกินไม่หมด
น้ำไข่มันไม่
น้ำมะตูม น้ำมะตูมไม่ใส่น้ำตาล
ทำไม ถ้าถามเฉยๆถามตัวเองนะไม่ได้ถามใคร ทำ quest นี้เสร็จก่อนค่อยแตะตัวเอง
โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณมาก คนนี้เข้ามาดูนะ เพราะผมก็ไม่รู้จักใครหรอก
ยากตกมา
ยูทูบ ก็เป็นสาธารณะ มันต้องทาง ที่คิดว่า เราไม่ทำอะไรผิดกฎหมายครับผม
ค้าขาย เหรอ
เดี๋ยวผมจะค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆครับ
โอเค
เดี๋ยวขอกินต่อขอตัวกินต่อ
เธอมีแค่สองคนเองฉันไม่รู้จักอ่ะ เฮ้ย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 
อืม
อย่าอะไรอีกอะ
ขอบคุณครับทุกคนที่เข้ามาติดตามนะที่เข้ามาดูผมไม่รู้จัก แต่บางคนก็รู้จักแล้วหลายคนรู้จัก ส่วนใหญ่ผมเป็นคนดูมากกว่านะ ไม่ค่อยเป็นคนทำอย่างนี้หรอก วันนี้ว่างไงวันอาทิตย์
โอ้เราไม่น่าให้หลง ได้เลย
ไม่ไปไร้สาระที่ไหน
มันทำได้ค่ะพี่บัส
ไร้สาระอยู่บ้าน ทำแบบนี้ ผม อร่อย
ถ้าเราก็มา
แต่ผมทำอย่างนี้มานานแล้วแหละ แค่ยังไม่ได้ทำในช่อง ยูทูบ
ดูแล
ขอตัวไปล้างมือขอบคุณมากครับใครที่เข้ามาดูนะครับที่เข้ามาติดตามที่เข้ามาชม ครับผมเดี๋ยวขอตัวไปล้าง มันแทบเลย